ลำพางโพด มาหาเกี่ยว
อยู่กับเสียงเพลง ขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ยามไหนมีรักสุขนักเมื่อรับฟังเพลง จากกล่อมฝันแม่สาวแก้มเปล่งร้องเพลงเบาๆข้าง
นี่แหม่เบิ่งมันเกี่ยว บางอันนี้ก็ทอบจังสี่ครับ ทอบจังสี่
เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาที่ป้านาช่วยโปรดเอ็นดู ลูกทุ่งคนยากฝากให้คุณนุ่มแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนมนมองจะร้องกล่อมฝันดวงมานฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงผมสัก
โอ้
เสียงเพล
โอ้ยยืนขึ้น
งบรรเลงขับกล่อมยามเหงา
จับ มันเตจังสี่
เลี้ยวแววแก้ว
พุด
เบิ่งเบิ่ง นี่ เกี่ยว ตัด เกี่ยว ตัดนี่เกี่ยวนี่ ลากเกี่ยวขวาตัดเอาเกี่ยวขวาตัด เกี่ยวขวาตัดเกี่ยวขวาตัด
เอาว่า ให้มันพอกำ
ตัดเนี่ย
มันพอกำ เอาหัวบ่ เอาหัวได้ล่ะ เอาหัว
จะจำ
นะ มันหลุดเอา นี่แม่มาเบิ่ง
จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตา
จับปั๊บ
อย่าสิไล่ลืมถิ่มมูลมังของเก่า อย่าสิเผามอดเมื่อยอย่าถิ่ม
เอาไว้ให้
ห่างบ่ดี
ทำกัน จับ นั่น จับ นั่น จับ เฝ้ารอเฝ้ารอคนมัน
นั่น
ขวัญยื
แล้วพยายามเฮ็ด
น จึงได้มองผ่านที่นั้นสุดแสนกล้ำกลืน
เกี่ยวจังซี่ละเดี๋ยว จับตัดปั๊บ บิด จังซี่ มันจังบ่
ไม่นึกว่าแม่ขวัญยืนจะกลายเป็นอื่นแล้วละเนอ อกเราเอ่ยอยู่ที่เคยรักกัน น้องช่างมาแปลผัน
ช่วย ช่วยเหยียด
จากฉันไป แล้วหรือ อย่าลืมเสียแล้วที่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
เดี๋ยว
อย่าให้รักระเมอ
เกี่ยวไว้จังบ่
เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลงิ
สอนหลานส สอนหลานเกี่ยว
จำคืนนั้นได้ไหมน้อง
เอาลงต่ำๆเอาลง
วันเพ็ญ
ให้มันขึ้นขอไปก้มมาได้
เดือนสิบสอง
ขอปีหวะ
พี่และน้องร่วมลอยกระทง
เอาหมวก มาผักแพร่บ่ ผักแพร่ยังสิมาพาดบาเจ้าของ
ตั้ง อธิษฐาน
เจ้าหัวถึงตัวแล้วผัก
จะรักกัน ให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจ อนง
สอนหลานสอนหลาน
โฉมยง ไม่แน่
เกี่ยวจังได
ไม่นอ
เดี๋ยว ผมลงหน่อย
จำคืนนั้นได้ไหมน้อง
อยู่ไปบ้านพับน้องเขาบ่
วันเพ็ญ เดือน 12พี่และน้องร่วมลอยกระทง
ฮะ อีบิน ไป
ตั้งอธิษฐาน
เดี๋ยว
จะรักกัน
เอาลงให้มันคุยมันแหมปีขอปีลาเบิ่ง
ให้มั่นคง ถึงรู
สอนหลานส้
ใจิ อนง โฉมยงไม่แน่ไม่นอ
เกี่ยวว่าท่านสูงกันเอาสับๆให้มันซ้ำกัน ให้มันซ้ำ มันพยายามเขาไปกระนี่เขาก็เข้าไป เข้ากันเพียง ว่างหัดก็หัดบ้าง
หัดว่าง
หัดว่างเจ้าของตัวหัดว่างไผว่างมันถึงจะเนาะ แต่ไม่ได้พกกลับนี่นะ
หัวไทย
กูบอกมีตู้มาเอา
เอายัง
เฮ้ยเจมส์
มาเอาดิ
เอาใส่
ซองสุดท้ายพี่ขอนะ
วายไม่ใช่
ยัง
เนสกาแฟ
แขกกันดี
Blend and Brew กัก
นะ
ไม่ใช่แขก
เก็บความหอมของเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์
กูบอกเราแล้ว
แล้วเอาสมบัติ
พร้อมปลดปล่อยความหอมเกินห้ามใจ
โอ้ยแล้วบอกใครไม่มีตู้แล้วบ่ได้เฮ็ดนะ
หอมนะ
กูบอกว่ายังไง
กาแฟใครอ่ะ ก็ของเนสกาแฟไง
เรานี่แหละแกสิมาเอาบ่มาเอา
เออ หอมเข้มนุ่มลงตัวนะ
มีเยอะเรา
เอ้ย
บอก
เหลือแก้วสุดท้ายแล้ว
อันนี้คือเขาเรียกว่าระยะพับพึ่งนะครับ
โอ้โห เนสกาแฟ Blend and Brew เข้มนุ่มลงตัว
ระยะพับพึง เหลืองกล้วย เกี่ยวซ้ำนี่พอดีนะครับ มันจะไปหอม อยู่ที่เหล่ามันจะไปขอบอยู่ที่เหล่าพอดี มันจะเฮ็ดให้ข้าวหอมคันเกี่ยวระยะซ้ำนี่เกี่ยวระยะพับพึ่ง คันเลื่อยไปนี่เอิ้นขอบนะครับ มันจะขอบมันจะหลุดเลยนี่ ระยะพับพึงนะครับ
ว่างมันเท่าๆเอาลงไป
การว่างฟอนเข่าก็ต้อง
ตัด มันเบิดนี้ล่ะ
วาดหางให้มัน
ตัดก่อน
วาดหาง
มองเห็นน้ำชีหัว
ก็ตัดสองคอ
ใจปุดฝืน
อย่าให้มันโลนมือ
ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปลไป
เอาดิ เอาตัด ต่ำๆเนี่ย
ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงไป
อาศัยว่าเพี้ยน
ครูสอนหลาน
หาจันแรมว่าคนที่เคยหอมแก้มยังรักจันแรมไม่มีเปลี่ยนใจ
ตัดต่ำๆนี่ตัดเบาลง ตัดลงอีก
เพราะคนปากมากจึงทำให้จากน้องแรมไปไกล
บัดย่ามสีว่างกับ พ่อตะกอนจังว่างมันจังเที่ยงกัน
คนเหมือนกันยามกันทำไม
นี่ละแค้นทอดจังสิ
ผู้ดีหรือไพลก็ตายเหมือนกัน
ระว่างสิหำนาย
เกลียดแสนเกลียดที่นี้ไม่ว่าอะไร
ว่าง
ส่วนลูกที่อยู่
สอนหลานดี
แม่สาวจันแรมคงสุขใจแสนนะจ้าตาไฟ
เวลาแทกท้องแทกให้เขามัดเขาซ้ำกัน
ที่ได้พาลูกในใส ทิ้งลงน้ำไป
นี่นะ
ให้คนเขา
แค้น พ่อแต่บัดมันพ่อกำแล้วกับ
ยังไม่กลัวสาบหากคนเขาทราบคงแข่งกัน สันดานบาปหยาบช้านี่หรือ
สันดานบาปหยาบช้านี่หรือถ้าลูกด้วยมือ
ถ้าลูกด้วยมือ ไม่กลั
ไม่กลัวบาป
วบาปกรรม
สิมาเอาทั้งผมไปก่อนให้ลูก
ทิ้งนาไปอยู่กรุงเทพแต่งหน้าทาเล็บสุขใจแล้วสินอ ไปนั่งรถเบนซ์ไปเต้นร อยู่ในบาร์ไปนั่งรถเบนซ์ไปเต้นรำอยู่ในบาร์อยากจะเป็นดารามันคักใจเจ้าแล้วบอ น้องลืมอีสานบ้านนอกไปหลงบางกอกหลงคำเยินยอ ผิดหวัง มานั่งโศกาผลลัพธ์ออกมา น้ำตาไหลคลอไปเป็นสินค้าพ่อแมงดาปีกทองกลับมาบ้านคนฟ้องมันคักใจเจ้าแล้วบอ อายเตือนน้องก็บ่ยานเลยทิ้งถิ่นฐานไรป่านควรปอ ตาแท้ เธอก็เป็นตาอยากเป็นนางฟ้าคู่หงคู่คอพอเขาเช่นเห็นชาติเป็นกาพอเขาเช่นเห็นชาติเป็นกาเจ้าเลยหมดราคามันคักใจเจ้าแล้วบอ เมื่อเธอหมดสิ้นความสาวหัวอกปวดร้าวบ่มีไฟเออออก ขาดคนประทับหัวทองลูกอยู่ในท้องก็บ่มีพ่อ เสียผู้เสียคน เพราะโดนเขาหลอกหวนกลับคืนบ้านนอกนอละนอ
เกี่ยว เขาเนิ่นเขาเนิ่น
เขาตายแรง
เขาเนิ่น
ขาดน้ำบ่งาม ข้าวตายแล้ง ข้าวเหนียว
เมื่อเธอหมดสิ้นความสาวหัวอกปวดร้าวบ่มีใครเออออกขาด